ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ หน่วยรบพิเศษหรือเปล่าบอดี้การ์ดตัวจริงของเมสซี่ในสนามนามทีมชาติเมสซี่มีโรดริโก้ เดอ ปอลคอยปกป้องจากแข้งคู่ต่อสู้แต่พี่คนนี้ดูแลเรื่องนอกสนามยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแล้วพี่แกคือใครเดี๋ยวรู้เลยและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับโปรดอย่าสับสนตัวเทพฟุตบอลมีเพจเดียวฝากบอกเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับทรงแกเนี่ยตึงจัดเลยครับดูแลแบบไม่กระพริบตาตามติดอย่างกับสิงแฟนๆบางคนบอกเมสซี่บอดี้การ์ดคนนี้แม่งเหมือนเมสซี่แห่งวงการบอดี้การ์ดเลยการสแกนสถานการณ์รอบข้างของแกทำอย่างกับซาบี้ช่วงร่างทองปิ๊บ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 แกเดินประกบเมสซี่แบบ9ต่อ9ร่างกายก็ระดับหน่วยรบพิเศษมืออาชีพตั้งใจทำงานทุกวินาทีพร้อมทุกวินาทีสมาธิไม่มีหลุดไม่มีเหม่อคิดถึงใครแก marking ติดตัวเมสซี่ยิ่งกว่ากองหลังอาชีพอีกแฟนบอลคนไหนเข้าใกล้เมสซี่แล้วถ้าแกรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยแกจะเข้าชาร์จทันทีบางทีเมสซี่ยังห้ามแกเองแบบปล่อยๆแฟนมาบ้างก็ได้พี่พี่ไม่ต้องตึงมากเพราะแม้แต่เสื้อที่โยนลงมาก็ยังกินพี่เขาไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่บุคคลระดับโลกต้องได้รับการปกป้องเช่นนี้เมสซี่เนี่ยย้ายแผ่นดินทำกินที่นี่ผู้คนหลากหลายใครจะไปรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความปลอดภัยลงทุนทุ่มเพื่อจ้างบอดี้การ์ดระดับ S Class คือเรื่องที่ต้องทำอย่างที่สุดและทางไมอามี่ก็ตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีครับและพี่บอดี้การ์ดคนนี้ครับได้รับการว่าจ้างจากเดวิดเบ็คแฮมโดยเฉพาะเรายังไม่ทราบตัวตนที่แท้จริงและข้อมูลส่วนตัวบางส่วนยังเป็นความลับมีเพียงแต่ข่าวลือจากฝั่งนั้นนะครับจากนักสืบออนไลน์ฝั่งนั้นโดยลือกันว่าพี่แกเนี่ยเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษของอเมริกามีนามว่ายาซีนมีความเชี่ยวชาญการป้องกันตัวและศิลปะการต่อสู้รวมถึงการฝึกเทควันโดมวยไทยมวย MMA ในอดีตที่คลุมเครือของแกนะครับแกอาจจะเคยไปรบทั้งในอิรักและอัฟกานิสถานกับกองทัพสหรัฐและนักสืบออนไลน์ทางนั้นเนี่ยก็รายงานว่าพี่ยาซีนเนี่ยแกเริ่มติดตามครอบครัวเมสซี่อย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันที่เมสซี่เนี่ยไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตกับครอบครัวแล้วและแกเนี่ยไม่ได้ทำงานคนเดียวแบบหมาป่าเดียวดายนะครับแต่แกมีทีมคอยติดตามเมสซี่ถึง50 คนก็ดูแลกันทั้งครอบครัวนะครับพี่แกคนนี้เนี่ยปกป้องเมสซี่ได้ดีเยี่ยมไร้ที่ติตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการรับรองความปลอดภัยในระหว่างเกมการแข่งขันแกจะเดินขนานลายเดียวกับเมสซี่เลยแล้วแกทำแบบนี้ตลอดทั้งเกมพอเสียงนกหวีดมาปั๊บแกก็จะเดินเข้าไปในสนามไปขนาบข้างเมสซี่ทันทีเพราะอาจจะมีแฟนบอลที่คลั่งไคล้ฝ่าด่านลงมาบูชาศาสดาของพวกเขานั่นก็คือ The GOAT การปกป้องที่สุดตลอดกาลเป็นอะไรที่เท่าไหร่ก็ต้องยอมจ่ายถ้าเป็นพี่ยาซีนจริงพี่คนนี้แกมีประโยคคมๆในโปรไฟล์แกว่าคนที่แกร่งที่สุดไม่ใช่นักสู้ที่ดีที่สุดแต่คนที่แกร่งที่สุดนั้นคือคนที่ควบคุมตัวเองในเวลาที่โกรธได้ดีที่สุดต่างหากทางนี้มีพี่อยู่พวกผมก็อุ่นใจโปรดอย่าสับสนและอย่าลืมนะครับตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียวมีช่องนี้ช่องเดียวไม่เกี่ยวและไม่เหมือนใครฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ